อันว่างัวควายนั้นมีคุณควรค่าหลานเอ๋ย ยามฝนได้แก่กล้า ยามแล้งได้แก่ฟืน คันมันแก่เฒ่าแล้วอย่าได้ข่มเขาฮักหลานเอ๋ย อย่าได้เอาเทียมใส่ใส่เกวียนกุมใช้ ให้คอยอดสาเลี้ยงแลดูตามประเภท ให้คอยสมเพชเลี้ยงเอาขี้ใส่สวนหั้นถ่อนนา คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มเป็นพญา อย่าได้ลืมคนทุกข์ผู้ขี่ควายคอนกล้า คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มสับทน อย่าได้ลืมคนจนผู้แห่นำตีนช้าง ถ้าได้ดิบได้ดีหรือได้เป็นใหญ่ แล้วก็อย่าได้ลืมผู้คนรอบข้าง ไถนาแล้วอย่าลืมควายกับแอก บาดถึกเข้าบาดพร้อมยังสิโอ่อ่าวหา อันว่างัวควายช้างทั้งหมูหมาเป็ดไก่ ให้พากันเลี้ยงไว้คุณล้นยิ่งประมาณ สัตว์ที่เฮาปองเลี้ยงให้กูนาแสวงเหยื่อ เลี้ยงงัวควายช้างม้าหวังได้เพิ่งแฮง